โนนคูณออกซ้าย อุบล ตรงไป ไก่ย่าง ช่วงนี้รถติด รถไป รบกวนแน่ ตอนนี้เขาพยายามมองหาว่า หมู่บ้านหยังครับผม รถกระจอด อันตรายครับขับรถ ตามก้นรถไงครับผม เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวด้านขวา คอยสังเกต
เลข2178อีก 1.5 กิโลเมตร 600 เมตร กลับรถ
บ้านแกจะ เห็นป้ายจราจรเหรอครับผม ป้ายบอกเส้นทาง ช่องเม็ก110วารินชำราบ34กันทรารม27 เนี่ยสาขาสำโรง นะครับผม อำเภอสำโรงนะ ขับมาตั้งนานธกส.สำโรง ตรงด้านเป็นตลาดสำโรง เนี่ยด้านซ้ายโรงพยาบาลสำโรงไปรษณีย์สำโรง เย้ ในที่สุดเราก็มาถึง พอเลยสำโรงมานี่ก็ ถึงก้าวหน้าไก่สด โรงงาน ชำแหละไก่นะครับ เป็นโรงงานใหญ่อีกโรงงานหนึ่ง ของ จังหวัดอุบลครับผม บรรยากาศถนน อำเภอสำโรงวารินชำราบนะครับผมช่วงโควิด ระบาดรอบที่2ตอนนี้ บ่ายโมง 25 นาที อุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศาครับผม แถวๆนี้รถเริ่มหลายขึ้นครับผม ก็จะมีพวกโรงงานอุตสาหกรรม หลายหม่อง ตรงนี้กับบริษัทก้าวหน้าไก่สดโอ้มีหลายโรงงานครับผม ตรงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร มีการก่อสร้างนี่ครับผม ด้านซ้าย รถจอดอยู่นี่รถของพนักงานครับผม ข้าวมันไก่ ตอนนี้ก็อ่านแต่ร้านขายของกินครับผม ถนนค่อนข้างดีครับแถวๆนี้ พอเวลาขับรถมันจะนิ่งครับผม พื้นถนนจะค่อนข้างแข็ง แต่ก็มีความหนาครับผม บรรยากาศถนนสำโรงวารินชำราบนะครับผมทร2178โอ้ตรงนี้มีของฝากปออุบลนะ ยินดีต้อนรับ โรงแรมมายา ถึงบ้านก่อแล้วครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายไปกะไปวัดหนองป่าพง หลวงปู่ชานะครับผม เดี๋ยวเราจะบ่เลี้ยวไปวัดหนองป่าพงครับผมเราจะตรงเข้าไป แล้วก็ไปเลี้ยวซ้าย ออกเส้นเลี่ยงเมือง เขาจะไปเบิงตรงสี่แยก กันทรลักษณ์นี่ครับผม ข้างหน้านี่ ว่าถนนเสร็จหรือยัง ช่วงก่อนที่เขามายังบ่เสร็จไง แต่ว่าเบิงจากวี่แววน่าจะเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้ย บิ๊กซีวารินชำราบบีควิก เปลี่ยนแผนดีกว่า เขาขับตรงไปเลยครับตรงไปทะลุอำเภอเมืองเลย ถนนเรียบร้อยแล้วครับผม แมคโคร เขายังบ่เคยถ่ายจาก ไอ้สำโรงตรงเข้าไป ในวารินครับผมเขาถ่ายตั้งแต่ว่าวารินเข้ามา วารินชำราบตรงไป ถ้าไปศรีสะเกษก็ออกวงแหวน ซ้ายมือครับผม ไปเดชอุดมออกขวา เดี๋ยวจะตรงเข้าไป เราก็สิได้อีกคลิปหนึ่งครับผม ตรงนี้เป็นสี่แยกหนองตาโพ่นนะครับผม โอ้เห็นปั๊มปตท.แล้วเดี๋ยว จะแวะปตท.ปตท.เทสโก้โลตัส มีตัวเลขดีครับผม เราลืมตั้ง ระยะทางครับว่าเราขับมา จักกิโล ถ้าคำนวณแล้วน่าจะเกือบ100 กิโลแล้วครับผม ตั้งแต่มื้อเช้านี้ แต่ภารกิจเราก็จบที่อำเภอสำโรงเรียบร้อยแล้ว เราก็มา แล้วก็แผนเราก็ต่อมาเรื่อยๆจากสำโรงมาวารินชำราบ แล้วก็เข้าไปตัวเมืองอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวมาติดตามครับผม โก้โก้ ไปกันเลย เดี๋ยวขอแวะปั๊มก่อนครับผมเข้าห้องน้ำ โอ้ย เติมน้ำมันมัน B7 วอลลิน บ่มีเวลา หยุดพักกินข้าวครับผม มากินในรถ ทอดมันปู ชิม